เป็นครอบครัวเดียวกันครับ
ใช่ค่ะ บอกเลยว่าเราดูแลกันอย่างจริง ๆนะคะ
สุดยอดเลยครับน้องแอนเอาละครับตอนนี้
น่ารักมากเลยมีลงไปแจกดอกไม้ด้วยอ่ะ
ใช่แล้วนะครับผมนี่น่ารักมากน่ารักมาก
ฟินเนาะ
ก่อนอื่นเลยต้องขอบคุณแฟนๆด้วยนะครับผมที่น่ารักทุกท่านวันนี้เนี่ยแฟนๆ
ใช่ค่ะ
Nadech Yaya น่ารักทุกคนเลย
น่ารักทุกคนจริงๆ
ใช
ถึง่แม้ว่าบางคนที่ไม่ได้ร่วมเล่นกิจกรรมแต่ก็
น่ารักมากเลยครับขอบคุณนะครับขอบคุณนะครับขอบคุณนะครับ
รอบๆนี่ก็คือยังมีแบบ
ขอบคุณนะครับ
เต็มไปหมดเลยนะคะแต่วันนี้ยังไม่หมดแค่นี้ค่ะพี่จีค่ะ
ใช่แล้ว จ้า
เดี๋ยววันนี้นะคะ เราจะยกทัพพี่ๆทุกคนนะคะ150 ชีวิตตรงนี้ ไปร่วมกิจกรรมตรงนู้นค่ะ
ลานพักพารากอน
ลานพาร์คพารากอนนะคะ
ใช่แล้วพร้อมไหมพร้อมไหม
ซึ่ง เรียกว่าเราจะไปเก็บภาพเป็นความทรงจำภาพประวัติศาสตร์เลยก็ว่าได้นะคะ
ใช่แล้วใช่แล้วนะครับผมเดี๋ยวเราจะมีทีมงานนะทีมงานจะให้สัญญาณนะครับแล้วเดี๋ยวตามทีมงานไปแต่ขอลุกทีละ2แถวเนาะดีกว่าจะได้เก็บ
ใช่ค่ะ แล้วก็รบกวนเดินไปอย่างเป็นระเบียบด้วยนะคะ
ใช่ใช่อ่ะนี่ครับทีมงานเรายกมือนิดนึงครับพี่แม็กครับทีมงานของเราอ่ะเดี๋ยว
พี่แม็กด้านนี้นะคะด้านซ้ายมือโอเค
เราบอกอีกทีเดี๋ยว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 เราส่ง Nadech Yaya สักครู่หนึ่งนะครับเอาละฮะ
ใช่ค่ะมีการแจกดอกไม้นี่แหละค่ะพี่จีขา
จ้ะ
ว่าเราดูแลจริงๆรวมไปถึงพรีเซนเตอร์ของเรานะ
ใช่แล้ว
ก็ลงแบบไปดูแลทุกคนอย่างนี้จริงๆรวมไปถึงกิจกรรมอื่นๆก็จะมีแบบนี้อีกบ่อยๆนะคะ
ต้อง วันนี้ต้องขอบคุณผู้บริหารจากบริษัท
ใช่ค่ะ
True Corporation จำกัดทุกท่านด้วยนะครับ
ใช่ที่จัดกิจกรรมดีๆแบบนี้ให้ทุกคนได้ใกล้ชิดกับ
ใช่แล้ว
Nadech แล้วก็ Yaya ด้วยนะคะ โอ้ดูดิทุกคนคือแบบตอนนี้โทรศัพท์เมมเต็มแล้วอ่ะ
โอเค
เก็บภาพรายละเอียดเยอะมากๆจริงๆนะคะ
อ่ะโอเคครับตอนนี้เราทั้งสองคนนะครับอ่ะขยับทีละสองแถว
เดี๋ยวเก็บภาพน้อง Nadech กับน้อง Yaya ตรงด้านนู้นก่อนนะคะ
โอเค
แล้วเดี๋ยวก็จะเรียนเชิญน้องๆขึ้นมาบนเวทีอีกครั้งหนึ่ง
หนึ่งนะ สักครู่นะครับ
สักครู่ค่ะ ตอนนี้ทุกคนได้ดอกไม้ในมือแล้วเนาะเก็บไว้ดีๆนะคะ ยังไม่ได้หรอคะคุณแม่
โอเคอ่ะเรียบร้อยแล้วนะครับ เดี๋ยวเราจะต้องมูฟไปลานพาร์คพารากอน
พี่ๆสื่อมวลชนน่ารักมาก
น่ารักมากจริงๆ
ให้การตอบรับถ่ายรูปน้องๆอย่างแบบว่าเต็มที่จริงๆนะคะ ไปค่ะเดี๋ยวน้อง Nadech กับ Yaya ไปทางด้านลานพาร์คพารากอนด้วยนะคะโอเคเดี๋ยวเรียนเชิญน้อง Nadech กับน้อง Yaya ขึ้นบนเวทีอีกครั้งหนึ่งนะคะ ขอบคุณพี่ๆสื่อมวลชนด้วยนะคะทุกท่านเลยทุกการกดแชะภาพเลยขอบคุณจริงๆนะคะ
ขอบคุณนะครับอ่ะ ท้ายสุดแล้วครับเดี๋ยวเราจะให้ทั้ง Nadech Yaya ฝาก
ค่ะ
ทิ้งท้ายสักนิดนึงครับว่า อยากจะให้มาเป็นครอบครัวเดียวกับ
เชิญชวน
TrueMove H 4G Plus ครับขอสั้นๆครับ Nadech ครับเชิญครับ
ครับวันนี้นะครับก็ต้องขอขอบคุณแฟนคลับทุกคนนะฮะแล้วก็ครอบครัว TrueMove H นะครับผู้บริหารทุกท่านเลยนะครับที่ได้จัดทำกิจกรรมดีๆแบบนี้เกิดขึ้นนะครับทำให้พวกเราได้มานะฮะได้บอกกล่าวถึงประสบการณ์การใช้ TrueMove H 4G Plus นะครับในวันนี้ก็อยากให้ทุกคนนะครับมาทดลองกันใช้เยอะๆนะครับผมมั่นใจว่าทุกคน จะรักหมดใจครับผม
นี
Yaya ล่ะคร่ับ
ค่ะ
ค่ะก็อย่างที่พี่ Nadech บอกนะคะ ก็ต้องขอขอบคุณทุกๆท่านนะคะ ผู้บริหารทุกท่านด้วยค่ะ ที่จัดกิจกรรมสนุกๆแบบนี้นะคะ ที่เราได้มาร่วมด้วยกันนะคะ แล้วก็ง่ายๆเลยค่ะ อย่างที่เราบอก True คือที่หนึ่งเพราะฉะนั้นคุณต้องมาอยู่ในครอบครัวของเรานะคะ เพราะว่าเน็ตของเราแล้วก็การโทรของเรานะคะ เร็วแล้วก็แรงจริง ๆ รับประกันว่าจะต้องรักหมดใจเหมือนเราสองคนแน่นอนค่ะ
ปรบมือกับ Nadech Yaya ด้วยครับพรีเซนเตอร์อันดับหนึ่งครับของ TrueMove H 4G Plus ครับขอบคุณครับเดี๋ยวสองท่านจะ move ต่อนะครับไปพักพารากอนนะครับเรียนเชิญทั้งสองท่านเลยครับผมขอบคุณนะครับ
คุณค่ะ สุดยอดมากๆเลย โอเค โอเคค่ะ
ขอบคุณครับ Nadech ครับขอบคุณครับ
เดี๋ยวขอประชาสัมพันธ์
Yaya ครับขอบคุณครับขอบคุณครับ อ่ะ แฟนๆครับขยับเดี๋ยวนะขยับเดี๋ยวนะขยับทีละสองแถวนะขอสองแถวแรกก่อนนะเดี๋ยวขยับแล้วเดี๋ยวตามทีมงานเราครับเดี๋ยวไปเจอ Nadech Yaya ตรงนู้นครับ
หาคู่กันก่อนนะคะ ทางด้านขวามือนะคะ ของพี่ๆทุกคนนะคะ
move ด้านนี้นะ
เดินตามพี่คนนี้ไปเลยนะคะ
ขอบคุณนะครับพี่ ขอบคุณนะครับขอบคุณนะครับ move เลยครับ
รบกวนนะคะเดินด้วยความระเบียบเรียบร้อยนะคะ
ขอบคุณนะครับขอบคุณนะ
โอเค
move เลยครับขอบคุณนะครับพี่ๆครับขอบคุณนะครับ
ขอบคุณค่ะ
กระเป๋าส